สวัสดีครับ ผมช่างอาทิตย์นะครับ รับซ่อมรองเท้าทั่วประเทศนะครับผม คู่นี้จะเป็นรองเท้าที่ลูกค้าส่งส่งมาเปลี่ยนพื้นนะครับ พื้นส่วนหน้าหลุดออกไปนะครับผม ลูกค้าต้องการเปลี่ยนพื้นใหม่นะครับ พื้นที่จะเปลี่ยนก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นการอัดกาวแล้วก็พันเทปไว้เพื่อให้พื้นติดกับตัว upper ให้แน่นยิ่งขึ้นนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน หลังจากนั้นเย็บเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถส่งมาซ่อมหรือติดต่อทักแชทได้นะครับ ร้านซ่อมจะอยู่ที่นิคม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีนะครับ หรือพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถเอาเข้ามาที่ร้านได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ